สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีเจ้า เจ้าปี้นายน้องมิตรแก้วสหายคำ วันนี้ป้าพามาที่ปาร์คลุยมารีนะคะทุกคน สวนหย่อมเนาะนะคะ ที่ปาร์คลุยมารีนะคะ มีดอกไม้ มีพันไม้นานาพันธุ์นะคะ ตรงนี้ แต่วันนี้ป้าสนใจตรงนี้ทุกคน โบตันค่ะ ทั้งเก่า ทั้งเก่า ทั้งสาว ทั้งตุมนะคะ สีสดใสเลยค่ะ ปกติ เขาจะมีหลายจุดนะคะ แบบนี้เนาะ แต่ว่าปีนี้ฝนน้อยทุกคน ฝนขัดช่วงนะคะ พอฝนขัดช่วงเขาก็จะแห้ง จะไม่โตแบบนี้ แล้วก็จะเฉาไวนะคะ แต่ที่เนี่ยเขา เขาดูแลค่ะ เขาดูแล ก็เลยจะงามนิดนึงเนาะ ยอดเขาก็จะอวบเนาะอันนี้มาช้านะคะ มาช้าไปนิดหนึ่งเฉาแล้ว ฝั่งโน้นก็จะเป็นองุ่นทุกคน องุ่น ปีที่แล้วดกมาก กุหลาบด้วย มีกุหลาบ ตรงนี้เป็นผักขมนะคะ ผักขม กุหลาบ มีชื่อ อันนี้คือ ทุกคน ใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวได้นะคะ หอม หอม เขามีเมล็ดด้วย คล้ายๆขึ้นช่ายค่ะ บ้านน้องสาวเขามีวันนั้นป้าเก็บมานะคะ มาใส่ก๋วยเตี๋ยว นี่ชื่อเขาค่ะ ชื่อเขา องุ่นกำลังออกดอก อันนี้ป้าไม่แน่ใจว่าเลดี้มัวไหมทุกคน น่าจะเป็นเลดี้มัวนะคะ นะคะกำลังออกตุมๆ โอ้ นั่นกำลังสวย แต่ตรงโน้นร่วงแล้วโรยแล้ว ฝั่งโน้นนะคะ เลย เลยโบตันไปเนาะ กลิ่นแรงทุกคน อันนี้ก็น่ารักดีตะมุตะมิ นี่ชื่อเขาค่ะ อันนี้กำลังแรกแย้มนะคะ โอ้ยมดตอมทุกคน น้ำหวานเนาะ น้ำหวานเขาค่ะ เนี่ย เมื่อกี้ผู้ผึ้งเต็มเลยนะคะ กำลังงามทุกคน กำลังงาม หอมค่ะ หอม หอมจริงๆนะคะ นี่เขาบานเต็มที่ ผู้ผึ้ง ผู้ผึ้งไปแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้ตอมเต็มเลย นี่กำลังงามค่ะ นี่ผักขมทุกคน เดี๋ยวป้าให้ชมชื่อเขาเนาะ ชื่อเขานะคะ นี่ค่ะ ชนิดชิน บ้านเราก็เรียก โบตันเนาะ หอม <laughs> แปลก นี่กลีบเล็ก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่มีให้กันด้วยดีเสมอมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะทุกคน สนามเด็กเล่นนะ <laughs> คนงานอย่าเพิ่งไปนะ ค่อยยังอยู่นะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มีให้กันด้วยดีเสมอมา ขอบคุณค่ะ ป้าจะลงตรงนี้เนาะ ขอบคุณค่ะ ดูผู้พึ่งอีกนิดหนึ่ง พอเห็นผู้พึ่งอดไม่ได้ ผู้พึ่ง ผู้พึ่ง <laughs> ผู้พึ่ง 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 กุ๊กกู เกตตูเฟ เกสตูเฟ หาทางออกไม่เจอเหรอลูก <laughs> หาทางออกไม่เจอเหรอ อย่าโลภนักสิ <laughs> แบ่งคนอื่นบ้าง อย่าโลภนัก อย่าโลภนัก แบ่งคนอื่นบ้าง ทุกคนไม่ไม่ยอมออกเลย ดื้อดื้อ แม่ร้ายจริงๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ออกแล้ว ออกแล้ว นางออกแล้ว ออกไหม ออกไหม โอ้ย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ